นักเรียนทำเป็นสี่แถวครับเร็ว เป็นสี่แถวเลยไปเร็ว ไปเป็นสี่แถวเลย
มาร่วมงานด้วยครับเด้อ วันนี้วันที่1ครับสิงหาคม อีก14ครับเดือน8ครับ8ครับ เวลา13.0
นี่ พระเทพกิตติรังษีกล่าวให้โอวาทแก่
เวลา0.0 น ตั้งนกเก้า โยพัตตี้ ปิด กิจกรรมพระสงฆ์ประกอบ เวลา06:30 น ส่วนราชการ กิจกรรมมอบหมายเกียรติเป็นสถานเวลา06:30 น
ศาลาเขาเตรียมไว้ครับ
ประเภทประชาชน ราช
นักเรียนจะพึ่งหน้า นักเรียนเลือกหน้าไปครับ ไปปัดแถวว่าง ขึ้นไปเลยครับ
แถวนั่นนะ ตอนนี้เอาเงินวิฉลาดแท้ แค่ปัดแถวแค่นี้ก็ปัดไม่เป็น
ได้ เอาเงียบนะครับเงียบ นักเรียนครับวันพรุ่งนี้ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัย ครบ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์แรก
สำเร็จด้วยการเจริญภาวนา อาตมาพร้อมคณะสงฆ์ ในนามเจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวงขอนแก่นโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ดร.พระเทพกิตติรังษีเป็นเจ้าอาวาสแม้นมาว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยเถิด
สาธุ
จากนี้ก็คงจะได้ให้พรนะพระคณะสงฆ์ก็จะให้พรวิวหาภูราปริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา ยันโท อาสันตุสัพพะโล โค นาสันตุมาเต ภวัตวันตระสนิ โห ทะวันนาโท ปฏิภาณ สุขัตถาตาเมธาเว